ไหนเล่าวิ วันก่อนหมอได้มีโอกาสถ่าย TikTok แล้วก็เห็นใน channel อื่นนะ เรื่องว่าทำไมการทำตาสองชั้นเนี่ยมันถึงเป็นหัตถการที่ไม่สามารถบอกราคาเน็ตๆเลยได้ เวลาเม้นถามต้องมาบอกว่าแบบเริ่มต้นเท่านี้ เริ่มต้นเท่านั้น อันนี้หมอจะไม่อ้างอิงถึงคลินิกอื่นนะ จะพูดถึงแค่ในมุมของ Dr.Vii Clinic นะคะ ความยากง่ายเนี่ยมันแตกต่างกันในแต่ละเคส หมอไม่สามารถตั้งราคาสมมติว่าราคาแพ็กเกจอายุ 50 กว่าเท่านี้ และทุกคนทำเหมือนกันได้ เพราะว่าปัญหาไม่เหมือนกัน มากน้อยแตกต่างกัน ความยากระยะเวลาในการผ่าทุกอย่างมันต่างกันหมดเลย ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ไม่สามารถบอกราคาเป็นราคาเน็ตเลยได้นะคะ บางคนมีหัวตาปิดนะ คนไข้อยากเปิดก็ได้ คนไข้ไม่อยากเปิดก็ได้ มันก็เป็น option ที่เราเลือก เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ชอบเปิดหัวตาทุกคน เราจะไปมัดราคารวมกันแล้วให้ทุกคนต้องเปิดหัวตา ทุกคนต้องแก้กล้ามเนื้อตา หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ หมอมองว่าการที่ราคามัน vary ตามความยากง่ายหรือว่าปัญหาของแต่ละคนหรือความต้องการของแต่ละคนน่ะ มันค่อนข้างยุติธรรมอยู่แล้ว เพียงแค่มันอาจจะซับซ้อนหน่อยในการประเมินราคาเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าก็เพื่อผลประโยชน์ทั้งหมดของคนไข้
Dr. Vii Clinic.